Soccer News 99เว็บไซต์รับชมบอลสดฟรี สวัสดีครับ ตั้งแต่วันที่เจอร์เกนคล็อปและชาวคณะได้อกหักจากมอยเซสไกรเซโดและโรมิโอราเวีย พวกเขาก็ยังคงมองหากลางตัวรับมาอย่างต่อเนื่อง แม้ล่าสุดลิเวอร์พูลจะได้ตัววัตารุเอนโด กองกลางทีมชาติญี่ปุ่นมาจากสตุตการ์ดแล้วก็ตาม แต่เมื่อมองไปที่ภาพรวมแล้วมันก็ยังไม่เพียงพอ คลิปนี้เรามาสำรวจความเป็นไปได้ 6 กองกลางตัวรับที่อาจย้ายมาเสริมแกร่งให้กับลิเวอร์พูลที่แกร่งแล้วก็จะแกร่งไปอีกก่อน deadline กัน ชีคดูกูเร่จากคริสตัลพาเลส ก่อนหน้านี้ชื่อของดูกูเร่ ไม่เป็นที่พูดถึงมากนัก แต่หลังจากที่ฟาบินโยและเฮนเดอร์สันอำลาทีมไป ดาวเตะวัย 23 ปีก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลมาโดยตลอด และเจ้าตัวดูจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาวของพี่ๆหงแดง ในฤดูกาลที่ผ่านมาห้องเครื่องชาวมาลีลงสนามให้พาเลสไปรวมทุกรายการที่ 35 เกม ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความฟิต ความแข็งแกร่งของสภาพร่างกายเป็นอย่างดี ดังนั้นดูกูเร่จะเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมในการยืนปักหลักหน้าแผงแนวรับให้กับลิเวอร์พูล ส่วนความเป็นไปได้ก็มองไปที่ 8 เต็ม 10 ทีนี้เรามาดูในส่วนของอิบราฮิม ซองกาเร่จาก PSV ไอโฮเฟน ซองกาเร่ถูกเสนอชื่อเป็นทางเลือกหนึ่งหลังจากการเซ็นสัญญากับ ออเรเรียน ชัวมินีเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วล้มเหลว และมีรายงานว่าทีมงานแมวมองลิเวอร์พูลก็ยังคงติดตามฟอร์มเขามาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนี้ กองกลางวัย 25 ปีเนี่ยมีประสบการณ์โชกโชน และมีค่าฉีกสัญญาเพียง 37 ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการทำธุรกิจที่เหมาะสมยิ่งนักของหงแดง ทางด้านความเป็นไปได้ก็มองไว้ที่ 8 เต็ม 10 เรามาดูกันต่อในส่วนของอังเดรจากฟูมิเนนเซ่ อังเดรเนี่ยเป็นคนที่ถูกพูดถึงทันทีหลังจากการเจรจากับราเวียอยู่ชะงักลง แต่ปัญหาคือฟูมิเนนเซ่ยังอยู่ในการแข่งขันโคปาลิเบอร์ตาโดเรส ชื่อเรียกโคตรยาก ซึ่งเป็นประเด็นหลักที่ทำให้พวกเขายังไม่ยอมปล่อยนักเตะออกจากสโมสร จนกว่าจะถึงเดือนมกราคมปีหน้า แข้งแซมบ้าวัย 22 ปีมีคุณสมบัติครบถ้วนสำหรับการเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ และจะก้าวเข้ามาเป็นทายาทของฟาบิโยได้ไม่ยาก แต่ลิเวอร์พูลต้องหาทางเจรจาอย่างหนัก เพื่อให้ฟูมิเนนเซ่ยอมทำธุรกิจด้วย ส่วนความเป็นไปได้เนี่ยมองอยู่ที่ 7 เต็ม 10 ทีนี้เรามาดูอีกคนหนึ่ง คนนี้กำลังเป็นที่พูดอย่างอื้ออึงหนาหูมากกับบูบากากามาร่า นี่ลิ้นชั้นสุดยอดมากเลยเห็นไหม จากแอสตันวิลล่า ลิเวอร์พูลแทบไม่ตกเป็นข่าวผูกพันกับกองกลาง เฟรนช์แมนรายนี้มากนัก แต่ด้วยสไตล์การเล่นคุณภาพพรสวรรค์และอายุที่เพิ่ง 23 ปี เราก็ไม่สามารถมองข้ามหัวข้ามหำเขาไปได้ นับตั้งแต่ย้ายมาจากโอลิมปิกมักเซยในบ้านเกิด มาเล่นกับวิลล่าเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา กามาร่าก็กลายเป็นกำลังสำคัญของทีมทันที และดูเหมือนว่าเขาปรับตัวเข้ากับชีวิตมนุษย์ในอังกฤษได้อย่างรวดเร็ว โดยดาวเตะเลือดน้ำหอมรายนี้จะเป็นการเสริมทัพที่ลงตัว สุดๆของลิเวอร์พูลความเป็นไปได้ฉันให้ 7 เต็ม 10 เลยทีเดียว คนต่อมาสำหรับมานูโคเน่จากโบรุเซียมุนเช่นกลัดบัค โคเน่ไม่ใช่ชื่อที่แปลกใหม่สำหรับลิเวอร์พูลโดยก่อนหน้านี้เขาตกเป็นเป้าหมายของคล็อปมาโดยตลอด แต่ทุกอย่างก็เงียบหายไปหลังจากโชคร้ายได้รับบาดเจ็บจากการช่วยทีมชาติฝรั่งเศส ทำศึกยูโร U21 เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามตอนนี้ดาวเตะวัย 22 ปีกลับมาฝึกซ้อมได้แล้ว แต่ปัญหาเรื่องสภาพร่างกายและประวัติการบาดเจ็บนั้น อาจทำให้ลิเวอร์พูลต้องพิจารณาอย่างหนักในการเซ็นสัญญา สำหรับความเป็นไปได้ฉันมองไว้ที่ 7 เต็ม 10 และเราก็มาถึงคนสุดท้ายกับฟลอเรนติโน รุยส์จากเบนฟิก้า ห้องเครื่องทีมชาติโปรตุเกสวัย 23 ปีเพิ่งถูกจับโยงเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลเมื่อไม่นานมานี้ แต่ยังไม่มีการเปิดโต๊ะเจรจาอย่างเป็นทางการระหว่างลิเวอร์พูลและเบนฟิก้า เนื่องจากลุยส์มีค่าฉีกสัญญาสูงถึง 120 ล้านปอนด์ แข้งเลือดฝอยทองได้รับการเปรียบเทียบว่าถอดแบบการเล่นมาจากฟาบินโญแทบทั้งหมด นี่แม่งแทบจะเป็นบอลก๊อปปี้ไปแล้ว และนี่อาจเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่จะเข้ามาเสริมแดนกลางให้กับพี่ๆหงแดงลิเวอร์พูลได้ แต่ปัญหาก็คือค่าตัวของเขาที่อาจถูกมองว่าแพงมากเกินไป ส่วนความเป็นไปได้ก็คือ 6 เต็ม 10 กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเรา และท่านสามารถรับชมบอลสดฟรีฤดูกาล 2023 ได้ที่ www.soccernews99.com